สวัสดีครับร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อวันนี้เรามาพบกับรถกระบะแบรนด์หลักกันบ้างนะครับสำหรับ Toyota Vigo เครื่อง สองจุดห้า ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Vigo ก่อนที่จะเป็น Vigo Champ นั่นเองหรือว่าก่อนที่จะเป็น Vigo หน้ายักษ์นั่นเองคือต้องบอกว่า Vigo จริงๆเนี่ยมีทั้งหมดสามหน้านะครับตัวนี้เป็น Vigo ตัวแรกหลังจากที่เป็น Tiger นึกออกไหมผมอธิบายวกไปวนมาใช่ไหมก็ต้องเริ่มจากว่าตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเป็นรุ่นนี้ก็คือ Tiger ครับพอ Tiger เนี่ยตัวนี้คือเป็นเปลี่ยนโฉมมาเป็น Hilux Vigo ตัวนี้เป็น Vigo ตัวแรกแล้วหลังจากนั้นต่อๆไปเนี่ยก็จะเป็น Revo เป็น Rocco นะครับแต่ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นต้นแบบก็คือเป็น Vigo นั่นเองคันนี้ปี สองพันหก นั่นเองนะครับ สองพันหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับตัวนี้เป็นตัว E ตัว E สีบอลสวยงามเลยครับสำหรับ Hilux Vigo คันนี้นะครับ นี่มาเรามาเจาะลึกกันครับสำหรับ Hilux Vigo หรือว่า Toyota Vigo ทางร้านของเราเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ครับเปลี่ยนไฟหน้าให้ใสๆเพราะว่าต้องบอกว่ารถปี สองพันหก เนี่ยสิบห้า ปีขึ้นนะครับไฟหน้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมัวหมองตามอายุหรือว่าตามกาลเวลานะครับจากการใช้งานร้านของเรามีการเปลี่ยนใหม่ให้ครับเปลี่ยนใหม่ทั้งไฟหน้าทั้งไฟตัดหมอกแต่กระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าของเดิมนะครับของเดิมที่ให้มาของ Vigo คันนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับดูใสๆสวยๆเงาๆเลยนะครับนี่สำหรับ Hilux Vigo คันนี้นะครับมามาดูกันที่ยางต่อนะครับตัวนี้นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นล้อเดิมคู่ตัวเลยนะครับคันนี้สำหรับ Hilux Vigo คันนี้ล้อเดิมนะครับขอบ สิบห้า นั่นเองนะครับ นี่ สัญลักษณ์ Hilux ตัวนี้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับกระจกมองข้างโครเมียมนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ รถสภาพสวยครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับล้อแม็กเดิมคู่ตัวนะครับมาดูข้างตัวรถกันครับข้างตัวรถสวยๆเลยครับไฟท้ายของเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดทางร้านไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าตกแต่งใหม่แต่อย่างใดนะครับเพจกระบะท้ายอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับ Vigo มือเปิดนะครับกระบะท้ายเป็นสีเงินนะครับไฟเบรกดวงที่สามของเดิมนะครับหรือว่าไฟเบรกตอนท้ายนั่นเองนะครับท้ายกระบะของเดิมเพจ Toyota อยู่ครบหมดนะครับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับเกือบลืมไปคันนี้สามารถจัดสัญญาได้นะครับจัดได้สูงสุดสี่ปีสี่สิบแปดเดือนนะครับอาจจะต้องมีการวางดาวนิดหน่อยนะครับเอาไว้หลังไมค์กันนะครับว่าวางดาวที่เท่าไหร่นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยกำลังมองหารถกระบะไปขายของตลาดนัดนะครับตอบโจทย์เลยนะครับรถกระบะเครื่องดีนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย จากค่าย Vigo เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันภายในครับครับว่าภายในคันนี้จะสวยงามเหมือนอย่างภายนอกไหมลืมพูดราคาจริงๆครับคันนี้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเงินสดมีเล่มพร้อมโอนครับสามารถจัดสัญญาได้นะครับสี่ปีสี่สิบแปดงวดนะครับผมเงินดาวนิดหน่อยนะครับผมสามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมาดูกันที่พวงมาลัยก่อนครับต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งใช้งานอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับพวงมาลัยของเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแกะหุ้มหนังใหม่ของพวงมาลัยแต่อย่างใดเลยนะครับตาสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบว่าชัดๆเลยนะครับนี่ฮะพวกการมือเบรกต่างๆของเดิมหมดนะครับนี่ที่วางแก้วนะครับเอกลักษณ์ของรถโตโยต้าเลยนะครับบางรุ่นถ้าดูแลรักษากันไม่ดีจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่วางแก้วชอบหักนะครับช่องแอร์ชอบหักกันอันนี้ของเดิมหมดเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนร้านชัยรัตน์ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับหรืออทำให้เป็นสภาพของใหม่นะครับของเราขายเดิมๆครับร้านชัยรัตน์เรานี่ฮะ สวยๆเลยครับผมวันนี้กระจกไฟฟ้านะครับเป็นตัว E เนื่องจากเป็นตัว E นะแต่กระจกพับไม่ได้นะครับกระจกมองข้างพับไม่ได้แต่สามารถปรับได้นะฮะนี่ครับมาดูกันที่สภาพเบาะครับตัว E เป็นเบาะผ้านะครับผม นี่ครับ เบาะผ้าสวยๆเลยนะครับไม่มีการฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดคันนี้ขับดีนะขับดีมากเลยครับ เคยทดสอบลองขับดูแล้วนะครับผมเป็นรถที่รถเกินสิบห้าปีก็จริงนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าโอ้โหสภาพยังดีมากเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานทนุถนอมมากเลยนะครับนี่มาดูที่เรือนไมล์เดี๋ยวจะหาผมโกหกนะครับนี่ครับ วิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลจริงๆนะครับผมเครื่องเสียงมีการเปลี่ยนใหม่นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้จริงๆจะเป็นเครื่องเสียง ซี ดี ธรรมดานะครับแต่เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าไปใส่สองดินมานะครับเป็นยี่ห้อของ Pioneer นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นตัวตัว E นะครับแอร์ยังไม่ได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับยังเป็นแอร์มือหมุนอยู่เพราะว่าไว้หาเอาไว้ใช้งานนะครับขายของนะครับใช้งานได้นะครับผมคันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ทนมากเลยนะครับเครื่องตัวนี้นะครับใครกำลังมองหารถกระบะราคาย่อมเยานะครับแล้วเป็นแบรนด์หลักด้วยเนี่ยก็ผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo ปี สองพันหก คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรับชมกันต่อสำหรับฝั่งคนนั่งกันครับว่าจะเป็นอย่างไรฝั่งคนนั่งบ้างครับฝั่งคนนั่งนะครับมาดูกันที่สภาพเบาะนะครับนี่ครับสภาพเบาะแบบว่าสวยๆเดิมๆเลยครับสำหรับ Hilux Vigo คันนี้นะครับปี สองพันหก นะราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนี่ยครับแล้วก็เนี่ยตัวเก๊ะนะครับเก๊ะกลางนะครับผมเก็บของช่องกลางเนี่ยตัวเนี้ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยชอบหักกันนะนี่ฮะคันนี้ไม่ได้เคยมีการแกะนะครับแต่อย่างใดเลยนะครับเนี่ยพวกเก๊ะต่างๆเนี่ยอยู่สภาพดีโอ้โหสีเดิมนะครับแม่แม่สีแม่สีติดรถยังอยู่เลยใครที่กำลังมองหาหรือว่าใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มๆเลยครับช่องวางแก้วไม่มีการแตกหักชำรุดนะครับผมแล้วก็ที่นั่งตอน cab นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เป็นรุ่นที่สามารถ open cab ได้หรือว่าเปิด cab ได้ตู้กับข้าวได้นะครับตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะครับยังเปิด cab ไม่ได้นะครับแต่ก็คงไม่ได้เป็นไรมากนะครับผมก็สามารถพับเบาะนะครับ พับเบาะเข้าไปนั่งได้โดยปกติครับเพราะว่าเขาเรียกว่ารถกระบะตอนครึ่งนั่นเองนี่ครับครับขอฝากไว้นะครับใครที่กำลัง มองหานะครับผมรถกระบะนะครับสวยๆนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับรถกระบะสภาพดีรถบ้านมือสองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นึกถึงร้านชัยรัตน์ออโต้ของเราเลยนะครับผมเรามีช่องทางการติดต่อซื้อและขายรถยนต์ทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับผมช่องทางที่หนึ่ง Facebook นะครับชัยรัตน์ออโต้ทับคอช่องที่สองเป็น YouTube นะครับชัยรัตน์ออโต้ทับคอและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเราจะทิ้งไว้ที่คลิปวิดีโอนะครับและช่องทางสุดท้ายเป็น ไลน์ แอดนะครับแอดชัยรัตน์ออโต้วันนี้ผมขอลาไปก่อนพร้อมกับ Hilux Vigo เครื่อง สองพันห้า ปี สองพันหก นะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ